ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
บอกรอนานไหม
ไม่นานครับ
นะครับ โอ้โหแดดดีจังวันนี้
แต่ข้างในลมเย็นครับ อันนี้ขออนุญาตเก็บ footage ไว้ก่อนนะครับ
โอเคเลยครับ ทั้งลมน้ำลม ต้นไม้เนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการพักคุยครับแน่นอนฮะเรามาเจอกันช่วงเวลาก่อนจะทานอาหารกลางวันวันหยุดแบบนี้พักจากการประชุมและคอนเซปต์ของรายการพักคุยของเราก็คือคุยกับบรรดาสมาชิกรัฐสภาครับอีกมุมมองหลายๆมุมที่เราจะไปรู้จักกับท่านแต่ละคนแต่ละท่านเป็นอย่างไรนะครับติดตามกันนะครับกับผมต้นณรงค์ฤทธิ์คิดเห็นครับผ่านทางหน้าจอช่องสิบ ที พี ที วี โทรทัศน์รัฐสภาครับแล้วก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภารวมทั้งติดตามรายการพักคุยย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง YouTube ที พี Channel ครับ ที พี ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล พักคุยวันนี้ครับจะพาไปคุยวันนี้ผมขอสวมบทบาทเป็นมิสเตอร์ต้นนิดหนึ่งเพราะว่าแขกรับเชิญของเราครับฉายาของสสท่านเนี่ยคือมิสเตอร์เกษตรยืนหนึ่งเรื่องเกษตรว่าอย่างนั้นเถอะมีปัญหาเกษตรเนี่ยเอามาคุยในสภาแน่นอนเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากสสสัมฤทธิ์แทนทรัพย์จากทางพรรคภูมิใจไทยเขตสามจังหวัดชัยภูมิครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับคุณต้นครับสวัสดีครับ
บ ครับสวัสดีครับมิสเตอร์เกษตร ผมไม่ได้พูดเกินจริงใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ
ยืนหนึ่งเรื่องการเกษตร
ครับผม
ยังไงครับสสสัมฤทธิ์ครับ
ก็ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่รอบที่แล้วสมัยที่แล้วนะครับที่เข้ามาเป็นสสเนี่ย
ครับ
ด้วยความโชคดีของผมเนี่ย มันอยู่กับเรื่องเกษตรมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆว่าอย่างนั้นนะครับก็เรื่องมันสำปะหลังเรื่องข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เรื่องข้าว
อืม ครับ
คราวนี้พอเข้ามาในพรรคสมัยที่แล้วพรรคพรรคพลังประชารัฐนะครับ
อ๋อ
พอดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็มองเห็นว่าเวลาเรานำเสนอ
ครับ
ในที่ประชุมพรรค
มีแต่เรื่องเกษตรทั้งหมดเลยใช่ไหม
เรื่องเกษตรครับหรือแม้ในช่วงเวลาหารือ
อ่า ครับ
นะครับเอาเรื่องเกษตรมาหรือมีปัญหาเรื่องเกษตรในภาพใหญ่
อืม
พอเราไปแสดงความเห็นเอ๊ะมัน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 ถูก ถูกตาผู้ใหญ่
ครับ
นะครับหลังจากนั้นพรรคก็เลยมอบหมายให้ผมเนี่ยดูแลเรื่องเกษตรเวลามี การนำเสนอเรื่องเกษตรต่างๆก็จะให้ผมเป็นตัวแทนไป
ฉายามิสเตอร์เกษตรนี่คือมาจาก คนรอบข้างหรือพี่น้องประชาชนหรือยังไงฉายานี้
มันเริ่มจากท่านรัฐมนตรีบางท่านนะครับขออนุญาตไม่ได้เอ่ยนาม
อ่า ครับ ครับ
ท่านบอกว่าถ้าเรื่องเกษตรนะมีอะไรเนี่ยถามสสสัมฤทธิ์เนี่ย
อืม
มาได้ข้อมูลจริง
โอ้
ครับข้อมูลจริงที่แท้จริงที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่เป็นความต้องการที่แท้จริงของเกษตรกร
อืม อืม
ก็เลยเริ่มตั้งกันมา เป็นรัฐมนตรีท่านหนึ่งครับตั้งมาคราวนี้ก็เรียกปากติดปากติดปาก
อ๋อตั้งมา ครับ
คราวนี้ก็ชาวบ้านแถวๆพื้นที่ก็จะเรียกมิสเตอร์เกษตรทั้งหมดครับ
แสดงว่ามีปัญหาอะไรชาวบ้านมาหามิสเตอร์เกษตร แล้วทีนี้พี่สัมฤทธิ์ช่วยแก้ปัญหาอะไรกับพี่น้องประชาชนบ้าง เพราะอะอย่างชัยภูมิเนี่ยใกล้ๆบ้านผมนะ
ครับ
บ้านผมอยู่โคราช
อ๋อครับครับ
แถวแถวอำเภอบัวใหญ่ศรีดา
ใกล้ๆกันใช่ครับ
ก็จะปลูกมันสำปะหลังปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่น
ใช่ ใช่ครับ
นะครับก็เป็นพืชทางนั้นไป
ใช่ครับ
ช่วยเขาแก้ปัญหาอะไรบ้าง
นี่แหละครับตัวที่ฉายามิสเตอร์เกษตรมาเริ่มจากไอ้ตัวมันสำปะหลังนี่แหละ
อืม
เมื่อปีหกสามครับ
ครับ
โครงการที่รัฐบาลช่วยเรื่องเรื่องของ เขาเรียกประกันรายได้นะครับที่ราคาตกต่ำทางรัฐบาลก็จะ
อ่า ครับ
support ไป
อื
ที่มันสำปะหลังถ้า
ม ครับ
ราคาต่ำกว่าสองบาทห้าสิบที่เชื้อแป้งที่ ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับถ้ามันต่ำกว่าสองบาทห้าสิบรัฐบาลจะชดเชยเงิน
ก็ชดเชยไป
แต่คราวนี้ความบังเอิญโครงการเนี่ยไปเขียนเริ่มโครงการวันที่หนึ่งเมษายน
อืม
เริ่มนะครับคนที่ปลูกหนึ่งเมษายนเป็นต้นไป
ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าพี่น้องส่วนใหญ่ในโคราชกับชัยภูมิเราเนี่ย
เออ
ปลูกกันตั้งแต่มกรากุมภามีนา
อ๋อเขาปลูกตั้งแต่ต้นปีแล้ว
ใช่ครับ มันก็เลยไม่เข้าโครงการ
อ่า
ผมเอาเรื่องนี้มาสู้
ครับ
มาสู้ประมาณปีกว่าครับ
อืมหือ
สุดท้ายนะครับมันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
อ่า
ก็มีการพูดคุยกันท่านมนตรีท่านจุรินทร์นะครับท่านท่านก็มีความเมตตาเอาเรื่องมาพูดคุยกันใหม่สุดท้ายเงินพันล้านได้ไปสู่มือเกษตรกร
ครับ ก็คือไปช่วยพี่น้อง
เรื่องนี้รับรู้กันทั้งหมดครับ
โอ
อันนี้ประเด็นแรกนะครับและประเด็นที่สองเนี่ยผมเชื่อว่า
้ ครับ
ในสภาเองเนี่ยนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่จะสื่อสาร
อือฮึ
เอาปัญหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นปัญหาที่แท้จริงของเกษตรกร
ครับ ครับ
ไปสู่คนมีอำนาจ
อืม
นะครับไม่ว่าจะในส่วนของราชการท่านอธิบดีท่านปลัดกระทรวงรัฐมนตรีพวกนี้ครับ
อ่าใช่ ครับ คือเกี่ยวข้องหมดเลยแล้วในมุมของตัวแทนประชาชนก็สะท้อนเสียงออกไป
เขาไม่ค่อยรู้ข้อเท็จจริงหรอก ครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับด้วยฉายาที่เรารู้จักกันแล้วตอนนี้คือมิสเตอร์เกษตร
ครับ
ทีนี้พูดถึงชัยภูมิของดีเนี่ยนอกจากแหล่งท่องเที่ยว ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมรู้จักอยู่แล้วนะสถานที่ท่องเที่ยวดอกกระจงดอกกระเจียวอะไร เห็นตอนบอกว่าตอนเนี้ยของดีชัยภูมิอีกอย่างหนึ่งคือทุเรียน
ใช่ครับ
จริงเหรอฮะยังไงชัยภูมิปลูกทุเรียนได้
ตอนนี้ครับเริ่มเริ่มเยอะมากเลย
อ่า
ทีแรกก็คิดว่าปลูกไม่ได้ครับ
ครับ
ในพื้นที่ผมนี่แหละ
อ่า
อำเภอเทพสถิตนะครับ
ครับ
มันจะมีความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับแปดร้อยกว่าเมตร
อืมก็ถือว่าสูงนะ
คราวนี้ก็มีใช่มีคนไปทดลองปลูก
อ่า
ปลูกเมื่อสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้ว
ครับ
พอเริ่มผลผลิตออกมาเอ้ามันเข้าท่านี่
เออ
รสชาติมันก็ไม่ได้แพ้ไอ้ทุเรียนที่เขาบอกอร่อยอร่อย
ส่วนใหญ่นี่ต้องต้องเป็นเฉพาะพันธุ์ไหมหรือพันธุ์อะไรเหมาะกับในพื้นที่ตรงนั้น
เริ่มต้นกันก็หมอนทองนะครับแต่ตอนหลังเริ่มมีความหลากหลายแล้ว
อ่า ครับ
เอาพันธุ์ที่หาทานยากๆนะครับ
อ่า
อย่างผมเองก็ปลูกไว้ครับคุณต้น
ครับ
ตอนนี้ผมปลูกพันธุ์หนามดำปลูกไว้สองต้น
หนามดำพันธุ์หนามดำมันมันเป็นยังไงสสสัมฤทธิ์พันธุ์เนี้ย
หนามดำ ต้องพูดตรงๆครับ
เสน่ห์มันนะ
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> เขาเขาแจ้งมาบอกว่ามันอร่อยมากเป็นที่นิยมของตลาด
อ๋ออ๋อปลูกปลูกอยู่ อ๋อ อ๋อ
เรามาลองปลูกสองต้น
ครับ
ออกผลผลิตแล้วครับอร่อยมาก
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ผมลงไปอีกเป็นร้อยต้นแล้ว
อ่า
เดี๋ยว
ร้อยต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่กี่ต้นเอ้ยไม่อีกเกี่ยมจะมาฝากนะครับให้ลองทานดู
ครับ เอามี มีคนรออยู่ฮะเนี่ยเนี่ยรออยู่เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะที่ลมแรงๆเนี่ยเราไม่ได้อยู่ชายหาดนะคุณผู้ชมเราอยู่บริเวณพื้นที่ของรัฐสภาแต่ช่วงนี้ก็น่าลมนะแต่ก็ถือว่าอากาศสบายๆพื้นที่รัฐสภาเป็นของประชาชนจริงๆบรรยากาศช่วงเย็นๆก็สามารถที่จะมาเดินเล่นได้นอกอาคารรัฐสภาเนี่ยนะครับอ่ะมาว่ากันต่อพูดถึงทุเรียนนะครับ
โอเคครับ ครับ ครับ ครับ
เอ่อนอกจากทุเรียนแล้วมีอะไรอีกฮะ
จริงๆชัยภูมิครับจะขึ้นชื่อเมื่อสักสิบกว่าปีที่ผ่านมาย้อนหลังไปนะครับเรื่องของผ้าไหม
อ๋อ
ผ้าไหมผ้าไหมนี่ต้องชัยภูมิเลย
ครับ
ผ้าไหมพันเข้านะครับ
อืม
แต่ตอนหลังก็ต้องยอมรับว่าด้วยความหลากหลายของหลายๆพื้นที่นะครับก็อาจจะทำให้ไม่ ไม่ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันแต่อีกอีกตัวหนึ่งครับที่ยังคงความเป็นชัยภูมิอยู่
ครับ
ก็คือเรื่องของหม่ำ ทานหม่ำไหมครับคุณต้น
อ๋อหม่ำไส้กรอกกับหม่ำนี่ทานได้เราลูกอีสานทานได้ครับอ่ากินอยู่แล้ว
ใช่ ครับ อ่าครับครับเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาฝากครับของชัยภูมิยังขึ้นชื่ออยู่
ครับ ขอบคุณ ครับผม
ยังยังยังถือว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของชัยภูมิอยู่ครับ
อืมก็เป็น signature นะนึกถึงชัยภูมิคือด้วยบริบทสังคมเปลี่ยนไปสถานการณ์การศึกษาอะไรต่างๆเปลี่ยนไปมีอะไรดีๆเยอะขึ้นเลยนะครับที่ที่เกิดขึ้นที่พื้นที่ชัยภูมิทีนี้ผมขอถามส่วนตัวนิดนึง
ครับ ใช่ครับ ครับ
มิสเตอร์เกษตรแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยตอนต้นรายการพี่สัมฤทธิ์เองก็บอกว่า อยู่กับแวดวงการเกษตรมาขออนุญาตย้อนกลับไปวัยเด็ก
ครับ ครับ
อ่า เคยคิดไหมว่าเราจะเข้ามาสู่เส้นทางการเมืองหรือว่าจะมาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะวันนี้
ครับผมเท้าความอย่างนี้
ฮะ
ผมอยู่กับเกษตรมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดคุณแม่พาทำเรื่องเกษตรนะครับ
ครับ ครับ
คราวนี้ช่วงตอนอายุสามสิบกว่าปี
อืม
ไปลง เทศบาลครับลงสมาชิกสภาเทศบาลใช่เป็นนายกเทศมนตรีตั้งแต่อายุสามสิบกว่า
อ๋อท้องถิ่นก่อนอ่า โอ้
เป็นมาสิบแปดปีครับคุณต้น
โอ้โห
ตั้งใจจะหยุดแล้ว
ฮะ
เรามองว่าเราเป็นตั้งสี่สมัยแล้วอะ
อืมอืม
สมัยสุดท้ายบอกกับพี่น้องประชาชนว่าให้คนอื่นมาเป็นบ้าง
ขอพัก
ใช่ครับ
บอกขอพักเลยนะ
เพื่อ เพื่อคนอื่นเขาจะมีฝีไม้ลายมือดีกว่าเรา
เออ ครับ
ปรากฏว่าหลังจากชุดรัฐบาลคสช
อืม
นะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าไม่เล่นการเมืองท้องถิ่นแล้วเลยชวนมาลงสส
โอ้ใหญ่กว่าระดับชาติ
พรรคพลังประชารัฐ ใช่ครับ เทียกลงไป
อืม
พรรคก็ไม่ค่อยมีคนชอบครับอยู่อีสาน ก็เอาลองดูเขาชวนมาแล้วไม่
<chuckles> เออเออเออ
ไม่ขัดน้ำใจผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสนะครับ
เออเออ เออ
พอดีลงมาแล้วได้รับการเลือกตั้ง
ครับเป็นไปได้ไหมพี่สัมฤทธิ์คือเราจะเวลาผมทำรายการน่ะก็จะคุยกับนักวิชาการเขาบอกว่าจริงๆคนไทยเนี่ยบางทีเนี่ยให้ความสำคัญกับตัวบุคคลนะอย่างพี่สัมฤทธิ์บอกว่าเคยโอ้ดำรงตำแหน่งทางทางท้องถิ่นเขาก็เห็นฝีไม้ลายมือผลงานบางทีเรื่องของพรรคอาจจะไม่ได้เกี่ยวหรอก
นะครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
อ่าเป็นไปได้ไหมจึงจึงทำให้เราซื้อใจแล้วก็ครองใจพี่น้องประชาชนอยู่
ก็ ก็มีส่วนหนึ่งครับ
อ่า
โดยเฉพาะแถบภาคอีสาน
อ่า
แถบที่ต้องเรียกว่าออกจากสังคมเมืองออกไปเนี่ย
ครับ
เขาจะมีความใกล้ชิดกับตัวบุคคล
ผูกพันกัน
ครับ แล้วยิ่งโดยปัจจุบันเนี่ยพอกแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นสองใบ
ครับ
ผมเชื่อว่าเป็นสองใบเนี่ย มันก็ทำให้ประชาชน ในกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มส่วนใหญ่กันถ้าเป็นเป็นแถวแถวภาคอีสานนะครับตัดสินใจง่ายขึ้น
อืม เนี่ยฮะ อืม
เขามีทางเลือกว่าถ้าเขาเลือกเขาชอบพรรคอะไรเขาก็เลือก บัตรปฏิริษีไป
เลือกคนเลือกพรรคอ่าเขาแยกให้แล้วนะตามรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับแยกไว้ ผมยกประเด็นให้ผม
อ่าพี่สัมฤทธิ์ว่าเลย
ไอ้เลือกตั้งรอบที่แล้วครับ
อ่าอ่า
ผมเองได้เกือบสี่หมื่นคะแนนนะครับ ตัวบุคคลนะครับ
อ่าไม่น้อยนะ
แต่พรรคผมได้สามสี่พันคะแนนเอง
อืมต่างกัน
เนี่ยครับเขาก็แยกกันครับเราไม่บังคับเขา
เออ
เราก็ขอเราอยู่พรรคนี้ก็ช่วยให้เลือกพรรคด้วย
อืม
แต่ว่าเขาก็รับปากเราแต่คะแนนออกมามีแค่ไม่กี่พัน
ครับ
ก็เป็นตัวชี้วัดแล้วครับว่า
อืม
เขาเขาเน้นตัวบุคคล
ถ้าได้ครองใจเขาเรียกว่าครองใจมหาชนในพื้นที่ขนาดนี้ในมุมของมิสเตอร์เกษตรของพี่สัมฤทธิ์เคล็ดลับการครองใจประชาชนในมุมของสสต้องทำอะไรบ้างทำยังไงบ้างครับ
ครับ ผมเอาเป็นสองประเด็นนะครับประเด็นแรกเนี่ย เขามีความคาดหวังว่าหน้าที่ที่เขามอบหมายเรามา เราทำได้ดีแค่ไหน
ครับ
เขาอยากเห็นเราอภิปรายในสภาเรื่องปัญหาความเดือดร้อนของพื้นที่เขาเนี่ยเราทำให้เขา
อืม
เขามีปัญหาจริงๆเราไปตามให้เขาตามให้ถึงที่สุดได้หรือไม่ได้กลับไปบอกเขานี่เรื่องแรกนะครับ
อ๋อต้องบอกด้วย
ทำในสิ่งใช่ครับ
อัปเดตตลอดเวลาเขาจะได้ว่าเราไม่หายนะอ่า
ใช่ถ้าบอก ใช่ถ้าเราไปพูดแล้วมันไม่ได้เราเงียบ
ครับ
มันเหมือนเราโกหกเขา
อืม
ผมจะว่าผมตามแล้วแต่สาเหตุที่ไม่ได้เพราะอะไร
ครับ
ครับและประเด็นที่สองเนี่ยเรื่องความใกล้ชิด
อืม
วันนี้ต้องยอมรับครับว่าไอ้การลงพื้นที่เนี่ย
เป็นไงครับ
อย่าไปมองว่าไป งานบวชงานแต่ง นะครับงานศพอะไร
งานมงคลอวมงคลนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย
อ่า ใช่ อย่าไปคิดว่าไม่ใช่หน้าที่สส
อ่า
ต้องคิดมุมว่าเราลงพื้นที่ เราได้เจอประชาชน
ครับ
ได้เจอชาวบ้าน
อืม
ตรงนั้นนะครับที่เราจะไปรับฟังปัญหาของเขา
โอ้จริง
นั่นแหละนะครับถ้าบอกเราไม่ลงพื้นที่เราก็ไม่ได้ข้อมูลจริง
อืม
บางทีมีแค่กลุ่มเดียวมาบอกเราเราเชื่อเขา แต่มันไม่ใช่ข้อมูลทั้งหมด
ครับ
แต่การที่เราลงพื้นที่ทั้งหมดเราจะรู้ว่าเฮ้ยชาวบ้านหมู่บ้านนี่ต้องการนี่ต้องการนี่ไอ้เรื่องที่เขาบอกมาอาจจะเป็นเรื่องทั้งหมดเลยหรือเป็นเรื่องแค่กลุ่มบุคคลแค่กลุ่มเดียว
อืม ครับ เล็กใหญ่ขนาดไหนฟังปัญหาให้ทั่ว
ใช่ ครับ ครับ
ลงไปเจอเยอะๆเจอบ่อยๆเดี๋ยวก็จะได้ตกผลึกเองใช่ไหม
ใช่ ครับแต่การลงพื้นที่บ่อยๆปั๊บทำให้เรามีความผูกพัน
ครับเขาก็จะเห็นภาพ
เราให้เกียรติเขาเขาให้เกียรติเรา
เขาเชื่อใจเรา
เวลาเลือกตั้งเขาก็เลือกเรา
อืมทีนี้นอกจากการประชุมของสภาเนี่ยเราก็มีวันประชุมชัดเจนเนาะ
นะครับ ใช่ครับ
นอกจากประวันประชุมลงพื้นที่ประจำเลยไหมอ่า
ทุกวันครับ
ทุกวันเลย
<laughs> ต้องเรียนมาทุกวันเลย
โอ้เอาเวลาไหนไปพักเนี่ยสส
วันอังคารก็ตีรถมาประชุมพรรคใช่ไหมครับพุธพฤหัสประชุมสภา
ครับ อืม
ศุกร์ก็ลงพื้นที่ไอ้ศุกร์กลับบ้านแหละ
อ่า
อาจจะมีเวลาส่วนตัวสักนิดนึงถึงบ้านเย็นๆ
ครับ อืม
เสาร์อาทิตย์เนี่ย แถวแถวบ้านผมก็รู้ว่าหลายๆพื้นที่
ครับ
เสาร์อาทิตย์ผมบอกเลยว่าเฉพาะงานฌาปนกิจเนี่ย
ก็เต็มแล้ว
มีไม่ต่ำกว่าวันละสามสี่งาน
เต็มวันแล้ว
ครับเต็มวันแล้วช่วงเช้าแล้วก็ทำอย่างอื่น
อืม
ช่วงบ่ายไปถึงช่วงเย็นอ่ะก็งานฌาปนกิจ
โอ้แล้วส่วนใหญ่อาจสมมติว่าเราไปเต็มวันไม่ค่อยได้อยู่อาจจะไม่ได้อยู่บ้านหรืออยู่สำนักงานในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยถ้ามีคนอยากเจอเราส่วนใหญ่เขาไปเจอเราได้ที่ไหนในพื้นที่อ่ะ
ครับ เขาจะรู้กันเองครับผมจะแจ้งเลยว่าเช้าวันเสาร์เนี่ยจนถึงเที่ยงเนี่ย
อ๋อเหรอครับ มีคิวเหรอ
ผมจะอยู่บ้าน
อ๋อ
คือตื่นเช้ามาวันเสาร์จนถึงเที่ยงไม่ต้องทำอะไร
ครับ ฮะ
ก็มีชาวบ้านมีผู้นำท้องที่ท้องถิ่นใช่ครับ
เปิดบ้านรอรับพี่น้องโอ้
ตอนรับเขาก็จะมีความสุขครับเขารู้แล้วมาเนี่ยได้เจอเรา
ครับ อืม
อาจจะเจอคนละสักสิบยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงเขาก็ได้นำปัญหามาเล่าให้เราฟัง
ครับ
เราก็ได้ข้อมูล
อ๋อ นี่ถือว่าเป็นความใกล้ชิดความอบอุ่นนะคุณผู้ชมระหว่างสสกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในลักษณะของเขตพื้นที่แบบนี้เนี่ยนี่ขอถามเรื่องส่วนตัวนิดนึง
ครับ
เวลาดูแลตัวเองทำงานผมเชื่อว่าก็รับปัญหาพี่น้องประชาชนเนี่ยมันก็มีทั้งความคาดหวัง
ครับ ใช่ครับ
ความกดดันอาจจะเป็นความเครียดบริหารจัดการเราเรื่องของการกินการนอนออกกำลังกายดูแลตัวเองยังไงบ้างครับพี่สัมฤทธิ์ครับ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผม มาเดินทางประมาณสี่ชั่วโมงถึงบ้านนะครับ ในช่วงเดินทางเนี่ย ไปกลับไปกลับเนี่ย
ครับ
เพราะว่าช่วงนั้นเป็นการได้ดูแลตัวเอง
คือพักแล้วเหรอนั่นนั่นคือเวลาพักทั้งทั้งที่เราเดินทางอยู่นะ
ใช่ครับ ใช่ ได้ ใช่ครับได้ดูนู่นดูนี่คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้
โอ้ ฮะ
นะครับมันก็เป็นเวลาที่เราต้องเรียกว่าเราไม่เครียด
อืม อืม
การเดินทางบอกขับรถช้าๆ
ครับ
เจอปั๊มแวะปั๊มเจอนู่นแวะนู่นทานนู่นทานนี่
อืม ฮะ ครับ
ทำให้ช่วงเวลาการเดินทางเป็นเวลาพักผ่อนของเรา
อ๋อ
แต่เวลาลงพื้นที่มันก็ไม่ได้เครียดหรอกครับคุณต้นถ้าถ้าเรา
อืม
เรามีความสุขกับการทำงาน
เรามีใจนะ
ใช่ครับ
ใจไปแล้วเพื่อพี่น้องประชาชนนี้คือ
ใช่ครับ
พร้อมเปิดรับทุกเรื่องจริง
เขาเห็นหน้าเราเขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วย
ๆอืม
อย่าไปคิดว่าลงพื้นที่เพื่อหาเสียงครับต้องบอกว่าลงพื้นที่เพื่อเป็นการให้เกียรติเขาเขาให้เกียรติเรา
อ่า อืม โอ้ดีจังแบบนี้
มันเกิดความสุขตรงนั้น
ครับ พูดถึงเนี่ยสายเลือดอีสานเนี่ยเวลาเราถามอาหารที่ชอบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตอบส้มตำซกเล็กนู่นนี่นะ
ครับ
สำหรับพี่สัมฤทธิ์ชอบทานอาหารประเภทไหนชนิดไหน
จริงๆผม ผมเป็นคนชอบทานรสจืดๆความโชคดีคุณต้นมีเคล็ดลับเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ ครับผม
ผมอยู่กับคุณแม่มาเนาะไอ้คุณผมผมคุณพ่อเสียตั้งแต่ผมเด็กเนาะ
ครับ
แม่เป็นคนทานผักทานจืดๆไม่กินเค็มกินอะไรแกเก้าสิบเอ็ดปีแล้วครับตอนนี้เก้าสิบเอ็ดปี
อืม อ๋อนี่ นี่เคล็ดลับอายุยืน
แกยังขับรถปิกอัพได้อยู่เลย
ป๊าดโถภาษาอีสานต้องเรียกแบบนี้
แกแกกินผักกินไข่
ครับ
น้ำปลานี่ไม่มีติดบ้านเลยครับ
แสดงว่ากินอาหารที่มีกากใยสูงมีโปรตีนและไม่ต้องปรุงเยอะ
ครับ ครับ ครับกินจืด
อันนี้เคล็ดลับใช่ไหมทำให้เราสุขภาพดีเออทุกวันนี้คนเป็นโรคอ้วนเยอะเนี่ยผมก็ต้องลดเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ ลดน้ำตาลใช่ไหมครับ
ลดน้ำตาลลดน้ำหนักลดทุกอย่างนะพี่สัมฤทธิ์แสดงว่ากินกินแบบ <laughs> ขอบคุณครับต้องกินแบบจืดๆคลีนๆหน่อย
<laughs> ยังรออยู่ครับยังไม่อ้วน <laughs> ผมว่าเขาน่าจะดียกตัวอย่างอย่างคุณแม่ผมให้ฟังครับ
อ่าอายุท่านยืนจังเลย
ผมว่าน้ำปลาไม่มีติดบ้านขวดนึงก็อยู่กันเป็นปี
อืม
ก็มันก็เลยติดเค็มๆกินกันไม่ได้เลย
แสดงว่าถ้าสมมุติว่าพี่สัมฤทธิ์มากินอาหารนอกบ้านอย่างในสภาหรือตามเนี่ยเวลาไปเจอผู้คนเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าลักษณะแบบแสดงว่าไม่ปรุงไม่ปรุงเออผมผมเหมือนกันอย่างน้อยผมก็เป็นคนกินไม่ปรุงเนาะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ไม่ปรุงใช่ถูกต้องเลยครับ ใช่ใช่ ครับ
วิธีการพักผ่อนล่ะออกกำลังกายไหม
ผมมีผมตั้งแต่เป็นนายกเทศมนตรีชอบเตะฟุตบอล
อ๋อเล่นบอลมีทีมบอลป่ะครับ
ครับ มีอยู่ที่ที่เทศบาลที่ผมอยู่ครับมีไปถึงก็จะมีครับตอนนี้ก็จะมีทีมเป็นทีมอาวุโสแล้วคุณนนท์
อ๋อเหรอ ครับ
ก็จะก็จะซ้อมกันทุกสัปดาห์ครับ
ตามวัยตามวัย อืมอืมอืม
แต่ก็จะเล่นกันแบบไม่ไม่ไม่รุนแรงอะไรครับเล่นแบบบอลคนแก่ครับประมาณนั้นครับ
ครับ อืม <chuckles> อย่าว่าคนแก่เถอะเดี๋ยวนี้อายุยืนหมดแล้วนะไม่ไม่มีแก่ไม่มีเด็กหรอก
ครับ ชื่อ ชื่อก็ชื่อทีมอาวุโสเพราะหน่อย
อ๋อชื่อชื่อทีมอาวุโส
ไพเราะหน่อย ใช่ครับ
เพื่อนๆตั้งแต่สมัยเรียน
ครับ
จนถึงปัจจุบันเห็นเราเข้ามาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนแบบเนี้ย เขาว่ายังไงเขามีแซวเขาฝากเรื่องราวอะไรกันมาบ้างเห็นเราเป็นหลายสมัยตั้งแต่ท้องถิ่นมาระดับชาติเลย
ตอนมัธยมปลายเนี่ยผมเรียนที่สตรีวิทยาสอง
ครับ อา
มาเรียนกับญาติแม่ส่งมาเรียนที่นี่
อ๋อครับ
กับพรรคพวกอยู่ในกรุงเทพนะครับเขาก็เขาก็เหมือนว่าเขาก็ดีใจ
<chuckles> อืม
ที่อย่างน้อยในห้องที่เขาเรียนเนี่ยในรุ่นเดียวกันอ่ะเออยังมีการเมืองมั่ง
เฮ้ยรุ่นเราเพื่อนในห้องเราใช่ไหม
เออครับก็ก็
อืม
เราสัมผัสได้ว่าเขาก็มีความรู้สึกว่า เขาดีใจยังมีพรรคพวกอยู่การเมืองมีอะไรที่พูดคุยกัน
ครับ อืม
ถามเรื่องราวการเมืองเป็นอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ
อืม
ครับ
ทีนี้พอพูดถึงลักษณะแบบเนี้ยเราจะเห็นว่าการทำงานเต็มที่
ครับ
เวลาพักผ่อนก็พอจะหาเวลาให้ตัวเองได้อยู่นะครับขอเจาะลงไปพูดถึงเกษตรหน่อยช่วงเนี้ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต่างประเทศมันมันมีประเด็นให้เราต้องต้องคอยตามนะครับเรื่องของภาษีผมก็ต้องพูดนะนะภาษีทรัมป์อะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับใช่
มันมันมีผลมากน้อยขนาดไหนสำหรับ ในความเป็นมิสเตอร์เกษตรแล้วก็รับเรื่องราวพี่น้องเกษตรมามากมายหลายปัญหาแบบเนี้ยครับ
ครับ ประเด็นที่กำลังพูดคุยกันอยู่ก็คือเรื่องของการอนุญาตให้นำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เข้ามา กับหมูหรือเนื้อวัวนะครับหมูเนื้อวัวผมว่าไม่ไม่ไม่ต้องกังวลเพราะเข้ามาน้อยมาก
อือฮึ ครับ
ซึ่งมันก็เข้ามาอยู่แล้ว
อามันมาอยู่แล้วของมันอยู่แล้ว
แต่ก่อนนี้มันแอบเข้ามาอยู่แล้วนะครับแต่ประเด็นที่กังวลคือเรื่องของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เพราะว่าประเทศอเมริกาเนี่ย
อืม
เขาใช้พันธุ์ข้าวโพด จี เอ็ม โอ
ครับ
ดัดแปรพันธุกรรม
ดัดแปลง
ไร่ไร่หนึ่งเขาได้เกือบสองตันกว่าสามตันครับ
ปรับแต่งพันธุกรรมเออ
คราวนี้ ครับ ต้องใช้คำว่าดัดแปร
อ๋อดัดแปลง
ครับปรับแต่งก็ได้เหมือนกันครับ
อะฮะ
คือพูดง่ายๆว่า พอต้นทุนเขาต่ำ นะครับเขาเข้ามาสู้ข้าวโพดบ้านเราบ้านเรายังนอน จี เอ็ม โอ
อา
ผลผลิตบ้านเราอยู่แปดร้อยกว่าโล
บ้านเราน้อยกว่าเขา
ใช่ของเราแค่แปดร้อยกิโลต่อไร่ของเขาเกือบสามตัน
เขามา ครับ
เพราะฉะนั้นต้นทุนเขาต่ำ
ปัญหานะ
ครับ เพราะนั้นราคาเนี่ยมันกระทบกันพอข้าวโพดราคาเขาอยู่ประมาณแปดบาทกว่าครับ
อืม
ของเราแปดบาทกว่าขาดทุน
อืม
เกษตรกรขาดทุน ราคาปลายทางนะครับแต่ของเขาเข้ามา
เพราะว่าของเขามันผลิตผลเวลาแต่ละทีมากกว่าเราอะเนาะด้วยเขาที่แบบเออดัดแปลงพันธุกรรม
มากกว่า ทีนี้ปัญหาคือว่ามันจะกระทบกับราคา ผู้ประกอบการอาหารสัตว์เนี่ยก็รับปากทางรัฐบาลว่าจะซื้อเก้าบาทแปดสิบหรือเก้าบาทตามที่ออกข่าวสองสามวันนะครับ
อืม อืม <chuckles>
แต่ในข้อเท็จจริงครับ
มันได้ไหม
ไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันไม่มีอำนาจทางกฎหมายที่บังคับเขา
อืม
มันทำได้แค่ขอความร่วมมือ
ครับ
คราวนี้ในเมื่อเราอนุญาตให้เขาเข้า ผู้ประกอบการนะครับเขาก็รู้แล้วว่าเขาสามารถซื้อข้าวโพดในราคาเนี้ย
อืม
เขาก็คงซื้อภายในประเทศไม่ได้แพงกว่ากันประมาณนี้ครับ
โอ้แต่ปัญหาคือ เราขอความร่วมมือไป
ครับ
แรกๆเขาอาจจะร่วมอันนี้ผมไม่รู้นะ
ใช่ใช่ครับ
แรกๆร่วมมือสักพักเขาบอกไม่ไหวทำยังไงอะทีเนี้ยเออมันมันก็เป็นปัญหาที่ คง
เขาก็รับในปริมาณที่เขาเหมือนรับให้ทางภาครัฐรู้ว่าเขาได้ช่วยแล้วนะ
แต่หลังจากนี้เขาไหวหรือเปล่าก็อีกต้องโอ้โฮ
แต่พอใน ใช่ครับ มันมีเทคนิคพ่อค้าครับมีหลายอย่าง
ฮะ
แบ่งเกรดมั่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
อ่า
เบอร์หนึ่งเราซื้อให้แล้วเก้าบาทไปสิบแต่เวลามาขายมันไม่ได้เบอร์หนึ่งมันได้เบอร์สองเบอร์สามอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม โอ้
คือมันเป็นกลไก ตามความต้องการนะครับ demand supply แล้วก็เป็นกลไกตามราคาตลาดโลกครับ
ครับ
กระทบ
ผมอยากให้มิสเตอร์เกษตรให้กำลังใจพี่น้องชาวเกษตรช่วงนี้หน่อยเดี๋ยวฝากฝากกล้องนู้นก็ได้ฮะ
ได้ครับ
อ่ายังไงดี
ก็ต้องนำเรียนนะครับว่า ราคาพืชผลทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักๆก็คือข้าว
ครับ
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลัง นะครับหรืออ้อยก็ตามแต่อ้อยมีกฎหมายควบคุมนะครับแต่ที่กำลังจะออกสู่ท้องตลาดตอนนี้คือข้าวเปลือก
ครับ
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แล้วก็อีกสองเดือนมันสำปะหลังจะตามมาก็ต้องนำเรียนนะครับว่าราคาในปีนี้ ผมเชื่อว่ามันก็คงไม่เลวร้ายเท่าปีที่แล้วแต่ข้าวก็จะเหนื่อยหน่อย นะครับแต่สิ่งที่ ที่รัฐบาลดำเนินการอยู่ก็ช่วยเหลือเรื่องชาวนาไปไร่ละพันแล้ว
ครับ
นะครับในส่วนราคาเนี่ยก็ต้องนำเรียนว่า น่าจะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาแต่มันสำปะหลังน่าจะดีกว่า ก็อยากให้เกษตรกรนะครับติดตามช่วงเวลาเก็บเกี่ยวติดตามข้อมูลจากทางภาครัฐด้วยนะครับติดตามข้อมูลจากการนำเข้าวัตถุดิบทดแทนก็คือข้าวโพดจากอเมริกาหรือข้าวสาลีปีนี้ข้าวสาลีราคาสูงครับก็เป็นสัญญาณที่ดีที่ทำให้ข้าวโพดกับราคามันสำปะหลังอาจจะสูงขึ้นมาจากปีที่ผ่านมานะครับก็คงได้ให้แค่กำลังใจ
อืม
นะครับเพราะว่าทางนโยบายของภาครัฐเนี่ยยังไม่มีโครงการประกันรายได้หรือโครงการจำนำที่เคยทำมา
อืม ครับ ครับ
นะครับก็ต้องลุ้นว่าในปีถัดไปเนี่ยหากราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำเหมือนเดิมเนี่ย
อืม
ปีหน้าภาครัฐก็คงต้องมาคุยกันว่า น่าจะต้องมีโครงการอะไรมารองรับแล้วล่ะ นะครับ
ฝากภาครัฐไว้หน่อยนะ
ใช่ครับ
นะฮะช่วยช่วยกันหน่อยนะตอนนี้ปัญหาเรารายล้อมบ้านเราไปหมดเลยนะครับแต่พี่น้องเกษตรกรก็ต้องเดินเพราะว่าบ้านเรานี่เป็นเมืองเกษตรกรรมนะ
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าความน่าภูมิใจคือมันมีความอุดมสมบูรณ์เดินไปไหนมาไหนเนี่ยเดินไปซ้ายไปขวาเนี่ยเรียกได้ว่าอู่ข้าวอู่น้ำทั้งหมดเลย
ฮะ ใช่ครับ
พอพูดถึงชัยภูมิผมอยากจะให้ทางพี่สัมฤทธิ์ได้ present จังหวัดนิดหนึ่ง
ครับ
ความภาคภูมิใจในความเป็นชัยภูมิเมื่อสักครู่เราคุยกันไปแล้วมีทั้งอ่ะมัม
ครับ
ยังเป็น signature ยังเป็นอัตลักษณ์ของชัยภูมิอยู่ผ้าไหมจริงๆชัยภูมิก็ของดีนะแต่เดี๋ยวนี้หลายพื้นที่ก็เริ่มมีผ้าของตัวเอง
อ่าครับใช่
สร้างของตัวเองแล้วถ้าไปชัยภูมิสถานที่ที่จะไปผมเชื่อว่าถ้าพูดไปเนี่ยต้องให้ต้องให้ทางต้องให้ทางทางทางท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยเขาพูดเอง
<laughs> ครับ
ยังไงพี่สัมฤทธิ์มีที่ไหนบ้างที่อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนต่างจังหวัดไปเที่ยวชัยภูมิ
ครับ เมื่อกี้นี่ว่าคุณต้นจะบอกว่าถ้าแนะนำพี่สำลีก็ต้องบอกอำเภอเจ้าของแน่ๆ
<laughs> เอารวมๆเลยพี่ได้หมดเลย
<laughs> ก็อย่างนี้ ครับอย่างนี้นะครับคือชัยภูมิมีจุดเด่น
ครับ ฮะ
จุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือว่ามันไม่ไกลจาก กรุงเทพนะครับอย่างทุ่งดอกกระเจียวบ้านผมเนี่ยมันติดลพบุรี
อืม นั่นแหละผมเคยไปแล้ว
ไปแค่สองร้อยกิโลเศษๆเอง
ครับ
นะครับมีทุ่งดอกกระเจียวมีมีไอ้ป่าหินงามนะครับและต่อไปก็จะมีเรื่องของไอ้น้ำตกตาดโตนนะครับมอหินขาวซึ่ง
อืม ครับ
ขึ้นชื่อของจังหวัดชัยภูมิ
มอหินขาวสวยจริงเวลานั้นเขาชอบไปเคาน์ดาวน์กันช่วงปีใหม่
ใช่ใช่ใช่ครับก็ณวันนี้นะครับ ที่อยากจะประชาสัมพันธ์คือเส้นทาง เส้นทางหลัก นะครับก็คือเส้นหมายเลขสองศูนย์ห้า
ครับ
ที่พอไปถึงชัยบาดาลและยิงเข้าชัยภูมิเนี่ยเป็นถนนสี่เลนหมดแล้ว
อ๋อจากลพบุรีชัยบาดาลลพบุรีทะลุไปชัยภูมิเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ถนนขยายแล้ว
ขยายแล้วเหลือแค่สิบแปดกิโลกำลังสร้างครับ
ว้าว
พอได้สักปีสองปีน่ะอีกปีเดียวนะครับก็ตลอดสายแล้ว
อืม
เส้นทางการจราจรก็จะสะดวก
ครับ
แล้วก็ต้อง นำเรียนเลยครับว่า อากาศ
อืมเป็นยังไงฮะ
ไม่แพ้เขาใหญ่ นะครับด้วยความเป็นเมืองน่าอยู่ประชาชนยังไม่ได้แออัดยัดเยียดอะไรครับและสังคมเนี่ยชัยภูมิเป็นเมืองน่าอยู่ที่เคยจัดอันดับมาอันดับสามนะครับของประเทศเนี่ย
อ๋อ อืม ใช่ ติดอันดับด้วย
ครับเพราะฉะนั้น โดยสภาพอากาศสภาพความเป็นอยู่ ไม่ได้แพ้ที่อื่น
อืม
นะครับเส้นทางเส้นทางก็จะสะดวกสบายแล้ว
ชัยภูมินี่ยังว่าวอีสานอยู่ป่ะครับ
นะครับ โซนบ้านผมนั้นมันติดไปทางลพบุรี
อ๋อ
จะออกไปทางโคราชทางลพบุรีแต่ฟังกันออกครับ
อ๋อฟังกันออกแต่หมายถึงว่าด้วยความที่แบบกึ่งกึ่ง
ครับ ใช่ครับ
บางทีก็จากอีจากอีสานหน่อยๆก็ก็ไม่เชิงโคราชผสมภาคกลางด้วยโอ้กลายเป็นว่าสามภาษานะ
ครับ แต่ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ยังพูดอีสาน
ครับ อ๋อแต่ฟังกันได้
พูดอีสานครับ ฟังได้ครับ
อ่าวันนี้มาพักคุยทั้งทีทิ้งท้ายกันนิดนึงครับโซเชียลมีเดียตอนนี้สำคัญ
ครับ
เผื่อพี่น้องประชาชนบอกโอ้โหอยากจะติดต่อหรือว่าพูดโดยเฉพาะกับทางมิสเตอร์เกษตรพี่สำริดเนี่ย
ครับ
ฝากช่องทางติดต่อนิดนึงวันนี้มาพักคุย Facebook ไอจี
ครับ
TikTok หรืออะไรก็ตามฮะตอนนี้โซเชียลพี่สำริดใช้ช่องทางไหนบ้าง
ครับ หลักๆก็จะสองช่องทางนะครับเป็น Facebook ก็จะเป็นกิจกรรมหรือว่าข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์ผมก็จะลงในช่องทาง Facebook
ครับ
อีกช่องทางหนึ่งเรื่องของราคาสินค้าทางการเกษตรแนวโน้มนะครับอย่างเมื่อวานผมลงแนวโน้มราคามันสำปะหลังลงไปนะครับในช่องทาง TikTok ก็จะเป็นสำริด เอฟ ซี
อ๋อ
ตรงนี้ครับอยากฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยไม่ใช่คิดเอง เป็นข้อมูลจากราคาพืชผลธัญพืชจากต่างประเทศมาประกอบกันกับภายในประเทศผลผลิตทั่วโลกเพราะนั้นราคามันค่อนข้างจะค่อนข้างมีความแม่นยำ
ครับ
นะครับก็เป็น
คือพูดง่ายข้อมูลที่ลงเนี่ย
ครับ
ตรวจสอบแล้วเป๊ะแล้ว
ครับ ครับ
ใช้อ้างอิงได้จริงพี่สำริดจัดให้มิสเตอร์เกษตรจัดให้
ใช่ครับ ใช่ ก็จะแนวโน้มก็คือที่ผ่านๆมาที่ลงไปไม่คลาดเคลื่อน
อื
นะครับก็เป็นประโยชน์ทำให้พี่น้องเกษตรกรตัดสินใจแล้วว่า
ม
เฮ้ยปลูกมันปลูกข้าวโพด
ครับ
จะเก็บไว้รอดีไหมหรือจะขายเดือนนี้เดือนหน้า
อ่า
ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์ติดตามได้นะครับในช่องทางที่แจ้งไป
อืม character ของมิสเตอร์เกษตรที่พี่น้องประชาชนจะตามต่อหลังจากนี้มีเรื่องอะไรที่รอกระทุ้ง
ครับ
รอที่จะบอกแทนพี่น้องประชาชน ที่รับมาแล้วตอนนี้พี่
ก็ยังยืนยันครับว่าในปีถัดไปอ่ะถ้ามีโอกาสอยู่ใกล้ชิดผู้มีอำนาจ ก็ต้องขอกันต้องบอกนะครับประเทศไทยเป็นเมืองเกษตร
ครับ
สิ่งแรกที่รัฐบาลต้องทำคือหามาตรการรองรับเวลาพี่น้องเกษตรกรเดือดร้อน นะครับนั่นหมายถึงว่าจะหาวิธีการอย่างไรทำให้
อืม
มันกระจายเรื่องของพืชผลทางการเกษตรไม่ให้ราคาตกต่ำ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าวันนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าเราทำได้สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องมีมาตรการรองรับเวลาสินค้าทางการเกษตรตกต่ำจนเขาขาดทุน
ครับ
นะครับจะมาตรการใดก็ได้รัฐบาลไปคิดเอานะครับ
นี่คือหัวใจของมิสเตอร์เกษตร สสแทนพี่น้องประชาชนวันนี้ขอบคุณพี่สัมฤทธิ์นะครับ มาคุยกันในพักคุยฮะ
ครับ คุณต้นครับขอบคุณมากครับ
พักคุยจากประชุม แล้วก็มาคุยสุดท้ายก็เป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนจริงๆนะ แม้เราจะไม่ได้คุยกันในสภา
ใช่ครับใช่
เอาละครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวในพักคุยนะครับ กลับมาติดตาม อี พี ต่อๆไปของพักคุยในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ ช่วงเวลาประมาณก่อนที่ทุกคนจะไปทานข้าวกลางวันกันนะครับ ผ่านทางหน้าจอช่อง สิบ ที พี ที วี โทรทัศน์รัฐสภา วันนี้ผมต้นณรงค์ฤทธิ์คิดเห็น พร้อมสสสัมฤทธิ์แทนทรัพย์นะครับ เป็นสสจังหวัดชัยภูมิเขตสามจากทางพรรคภูมิใจไทย ลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกัน อี พี ต่อไป วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ